ใครกันที่อยู่กับข้ามาหลายปีงั้นเหรอ จนถึงตอนนี้ก็มีแต่เล่งหยวนและหยินหานที่อยู่กับข้ามานานที่สุด แต่ถ้าพวกเขาทำอะไรสักอย่างที่ทรยศต่อข้า ข้าจะจัดการพวกเขาอย่างไร้ความปราณี อืม เสือขาวตัวนั้นสำคัญที่สุดสำหรับเสี่ยวจิ่วเอ๋อ อะ แล้วข้าล่ะ จิตวิญญาณของเสี่ยวจิ่วเอ๋อดึงดูดข้าตลอดเวลา จิตวิญญาณของข้าดึงดูดเธอไม่พอเหรอ หืม อย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย นี่เจ้าช่วยบอกข้าหน่อยสิ ว่าเราจะออกไปได้ยังไง เสี่ยวจิ่วเอ๋อมายืนข้างหลังข้า ตกลง นี่คือประตูลับที่ซูซากุตั้งไว้ มาเสี่ยวจิ่วเอ๋อ วางมือของเจ้าบนประตูตอนนี้ ประตูนี้ถ้าผลักออกมันจะถูกกระแทกกลับอย่างแรงมาก ผู้ที่จะเปิดได้คือผู้สืบทอดสายซูซากุเท่านั้น เจ้าคนเดียวเท่านั้นที่สามารถเปิดประตูนี้ได้
เมียวอาจารย์ในที่สุดท่านก็กลับมาแล้ว เสี่ยวหูท่านอาจารย์ท่านหายไปไหนมาสองวันข้าจะเป็นโรคซึมเศร้าตายอยู่แล้วเมียวอย่าร้องไห้อย่าร้องไห้ข้ากลับมาแล้วนี่ไงอาจารย์ต่อไปอย่าทิ้งเสี่ยวโหไว้คนเดียวอีกนะอืมแน่นอน
อืม ข้าทนดูไม่ได้ อืม ข้าอยากจะบีบคอเจ้าเสือขาวตัวนั้นจริงๆเลย จุนจิ๋วล่ะ กึก กึก กึก
เสี่ยวเจียวเสี่ยวเจียวในที่สุดเจ้าก็กลับมาหาปู่คุณปู่เป็นห่วงเจ้าแทบตายเจ้าไปไหนมาคุณปู่เป็นห่วงเจ้ามากกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยพี่จุนทุกคนเป็นห่วงพี่มากนะอืม
คุณจุน เจ้าไปไหนมาข้าเป็นห่วงนะ เซียวจิวเอ๋อของข้าสบายดี มับ
อะ เมาเยว
ฮะ
ฮะ นี่มันอะไรกัน เสี่ยวเจียว นี่ใครกัน
โมวูเยวปล่อยข้านะ
ผู้ชายคนนี้แข็งแกร่งมาก มีความน่ากลัวและอำมหิตจริงๆ
เขาคืออาจารย์ของข้าเอง ชื่อโมวูเยว
เสี่ยวเจียว นี่คืออาจารย์ของเจ้างั้นเหรอ นี่เจ้าเรียนรู้และฝึกฝนทักษะทางการแพทย์จากเขางั้นเหรอ
ถูกต้อง อ้อ ที่ข้าไม่ได้อยู่ที่ห้องสมุดมาสองสามวัน ก็เพราะแบบนี้แหละ ตอนนี้ข้ากลับมาแล้ว ข้าต้องขอโทษด้วยที่ทำให้เป็นห่วง ม่อวูเยว เจ้านี่ ช่างทำให้ข้าเดือดร้อนจริงๆ
ใช่แล้ว ข้าอยู่กับเสี่ยวจิวเอ๋อ ดังนั้นไม่ต้องเป็นห่วง มับ ข้าต้องขอบคุณท่านมาก ที่ท่านช่วยสอนเสี่ยวจิว ทำให้เสี่ยวจิวไม่ต้องอยู่คนเดียวอีกต่อไป นอกจากนี้ ท่านยังช่วยปกป้องเสี่ยวจิวได้เป็นอย่างดี เสี่ยวจิวเป็นที่น่าสงสารมาโดยตลอด ตอนที่อยู่ในบ้านของตระกูลจุน หลังจากที่เธอไปที่เมืองเฟิงลั่วหยู เธอก็เปลี่ยนไปมาก ดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงนี้จะเกิดขึ้น หลังจากที่เสี่ยวจิวได้พบกับหมออูเหยี่ยวคนนี้เอง
ฮะ นี่คุณปู่หวงทำเพื่อข้าจริงๆอะหรอ
ไม่ต้องขอบคุณข้าหรอก เสี่ยวจิวเอ๋อเป็นคนของข้า ยังไงซะ ข้าก็ต้องปกป้องเธออยู่แล้ว ข้าต้องขอบคุณสิ เสี่ยวจิวได้พบกับปรมาจารย์ที่ดีมากแบบท่าน จักรพรรดิสูงสุด ผู้ชายคนนั้น ไม่นะ ไม่จริงเลย เห็นได้ชัดว่าหมอวูเหยี่ยวต้องการครอบครองอาจารย์
เห็นได้ชัดว่าคนคนนี้ไม่ใช่แค่อาจารย์ของพี่จุนแน่ๆ เขาเคยอยู่บนเตียงกับพี่จุนด้วย ดูเหมือนว่าหยุนเฉียวจะไม่มีโอกาสแล้ว
น้องจุน เข้าไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน เมื่อไม่กี่วันก่อนมีรายงานห้าฉบับมาถึงเทียนซ่งหยวนเพื่อรับสมัครสาวก
เยี่ยมมาก ในที่สุดม่อวูเหยวก็หายไป
เสี่ยวจิว เจ้ามีความสามารถที่โดดเด่น ถ้าเจ้าสามารถเข้าสู่นิกายทั้งห้าได้ นี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมาก
พี่จูนจิว เรามาฝึกให้หนักกันเถอะ เพื่อไปห้านิกายด้วยกัน พ่อกับแม่จะต้องภูมิใจในตัวข้าแน่นอน
นี่เป็นโอกาสที่ดีมากที่จะเข้าสู่ห้านิกาย เจ้าต้องไม่พลาดการเข้าสู่ห้านิกายนั่นนะ มันจะทำให้เจ้าไปในระดับที่สูงขึ้น
ในเมื่อทุกคนบอกว่าดี เราก็ลองมาดูกัน
หนึ่ง รัฐบาล สาม วิทยาลัย ห้า โรงเรียน และสิบประเทศ ทั้งหมดเป็นของสามโลกล่าง
แค่ฟังชื่อ
ก็มีถึงสามชั้นกลางและสามชั้นบน
นี่คือโลกที่เหมือนเจดีย์ทีละขั้นทีละตอน มีความก้าวหน้ามาก โลกนี้ช่างน่าสนใจกว่า น่าตื่นเต้นกว่าและอันตรายกว่าโลกเดิมของข้าอีก การเดินทางจากจุดต่ำสุดของโลกนี้ ข้าสามารถขึ้นไปทีละขั้นและไปถึงจุดสูงสุดอีกครั้งได้ มันคือหนึ่งในห้าสถานที่เมล็ดพันธุ์ ข้าต้องทำให้ได้
สถานที่นี้แบบนี้มีน้อยมาก และมีเพียง สองถึงสาม แห่งในประเทศนี้ เมื่อถึงเวลานั้น ศิษย์ที่ดีที่สุดสิบคนจะถูกคัดเลือกโดยวิทยาลัย เพียงเทียนซ่งก็เป็นหนึ่งในสิบวิทยาลัยที่ต้องคัดเลือกสาวก ผู้ส่งสารจะคัดเลือกทั้งหมดห้าคน จากผู้ที่มีพรสวรรค์มากที่สุดและแข็งแกร่งที่สุด ผู้เล่นเมล็ดพันธุ์สิบอันดับสูงสุด การเป็นผู้ชนะและเข้าไปเป็นหนึ่งในห้าของนิกายได้ ไม่ใช่ว่าเจ้าจะเป็นสาวกของห้านิกายได้เลยนะ พวกเจ้าต้องตั้งใจฟังให้ดี ตอนที่ข้าไปเดินเตร็ดเตร่อยู่ข้างนอกทั่วสิบประเทศ ข้าได้ยินมาว่าสาวกที่จะส่งเข้าไปต้องผ่านการคัดเลือกก่อน จึงจะเข้าสู่นิกายทั้งห้าได้
มีใครไม่ผ่านการคัดเลือกบ้างไหม
แน่นอน มีสิ
แล้วทำไมข้าไม่ได้ยินเลยว่าพวกเขากลับมาตอนไหน
ผู้แพ้คือคนที่ตายแล้ว จะกลับบ้านด้วยวิญญาณเท่านั้น แน่นอนไม่มีใครรู้ อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องนี้ตอนนี้เลย พวกเจ้าเตรียมตัวกันให้ดีก่อนเถอะ ก่อนการมาถึงของทูตทั้งห้า พวกเจ้าทุกคนมีเวลาฝึกฝนหนึ่งเดือน ยังไม่รู้ว่าสถานที่ฝึกฝนนั้นอยู่ที่ไหน แต่อีกไม่กี่วัน พวกเจ้าจะต้องออกเดินทาง ไม่ว่าจะไปที่ไหน พวกเจ้าสามคนก็ควรที่จะร่วมมือกัน ดีที่สุดไม่ควรไปคนเดียว
อืม
เพราะสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ประสบการณ์ แต่เป็นใจคน อะไรนะ นี่เจ้าบอกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดนี่ คือจุนจิ๋วงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน
แม้แต่จักรพรรดิสูงสุดก็ยังไม่ได้ ภายในสามวัน เธอจะทำอะไรงั้นเหรอ อืม
เป็นไปไม่ได้นางขยะจุนจิ๋วนั่นไม่มีทางทำได้ ตระกูลจุนของข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้ว รากฐานของตระกูลจุนที่วางไว้ จะมาถูกโค่นลงง่ายๆแบบนี้งั้นเหรอ
หลังจากที่จุนจิ๋วทำให้ข้าบาดเจ็บ เธอก็พูดเองว่าอยากให้ข้าบอกท่านว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น ทั้งพ่อและแม่ไม่ถามข้าเลยว่าบาดเจ็บเป็นยังไงบ้าง ถามแต่ว่าใครเป็นคนทำ ตอนนี้ตระกูลจุนไม่มีกำลังที่จะแข่งขันกับตระกูลหยุน ถ้า ถ้าท่านพ่อกับท่านแม่ไม่อยู่ ให้ตระกูลจุนถูกทำลาย โดยจุนจิ๋วหรือตระกูลหยุน ท่านต้องเป็น ท่านต้องพึ่งพาข้าเท่านั้น อีกไม่นานห้านิกายจะมาเลือกสาวก ถ้าข้าได้รับเลือกจากห้านิกายแล้วก็ ตระกูลจุนของเราจะมีชื่อเสียงและกลายเป็นตระกูลอันดับแรกๆของเทียนซ่ง
จริงสิ ไม่มีทางที่ตระกูลหยุนจะยอมอ่อนข้อให้ตระกูลจุนแน่ๆ ตระกูลจุนอยู่ในอันตราย แต่ถ้าหยุนซือได้รับคัดเลือกจากห้านิกาย การต่อสู้กับตระกูลหยุนก็ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป
สงสารสุเอ๋อของข้ายิ่งนัก ทำไมเธอถึงบาดเจ็บสาหัสนัก จุนจิ๋วนี่มันบ้าจริงๆ
ซูเอ๋อ เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ เจ้าดูแลตัวเองให้ดี การได้รับคัดเลือกเป็นสาวกของห้านิกาย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ท่านพ่อ ท่านต้องไปหาคนที่จะฆ่าจุนจิ๋วมาโดยเร็วที่สุด
ตอนนี้เหรอ
ใช่แล้ว ที่ข้าต้องบาดเจ็บขนาดนี้ก็เพราะจุนจิ๋ว ท่านต้องฆ่าจุนจิ๋วก่อนที่คนของห้านิกายจะมาถึง มิฉะนั้นคณบดีและจักรพรรดิสูงสุดจะต้องถ่ายทอดพลังที่ดีที่สุดให้กับจุนจิ๋วอย่างแน่นอน แล้วแบบนี้ท่านคิดว่า จุนจิ๋วจะไม่ได้รับคัดเลือกจากห้านิกายงั้นเหรอ ข้าและจุนจิ๋วทะเลาะกัน ไม่ข้าก็จุนจิ๋วเราต้องตายกันไปข้างหนึ่ง
ตกลงพ่อจะหาทางฆ่าจุนจิ๋วให้ได้โดยเร็วที่สุด สู่เอ๋อ เจ้าต้องดูแลตัวเองให้ดี เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าห้านิกาย ส่วนจุนจิ๋วพ่อกับแม่จะจัดการเอง พ่อจะไม่มีวันปล่อยให้มันคว้าตำแหน่ง สาวกของห้านิกายไป
ตกลง จุนจิ๋วแกต้องตาย หลังจากสามปีที่ห้านิกายมาเพื่อเลือกสาวกที่มีความสามารถ ถ้าข้าได้เป็นสาวกของทั้งห้านิกาย ข้าก็จะอยู่เหนือทุกคนได้ในพริบตา แม้ว่าจะมีการค้ำประกันจากรองคณบดี ใครก็ตามที่ขัดขวางข้า <laughs> มันต้องตาย
ที่ห้องของคณบดี คณบดี คณบดีกำลังฝึกคัดลายมืออยู่ ท่านรบกวนไม่ได้นะ รองคณบดีมาที่นี่มีธุระอะไรงั้นเหรอ ข้ามีเรื่องจะคุยกับท่าน เรื่องอะไรล่ะ